สวัสดีตอนบ่ายของวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงนะครับยังไม่บ่ายครับเที่ยงครึ่งนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ ทำคลิปคลิปหนึ่งไปให้ดูเรื่องของการแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องของ มวนยุงแอนแทรคโนสนะครับ วันนี้ตอนนี้ครับจะมา ในเรื่องของการฉีดบำรุงนะครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า มีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งผมติดตามงานของท่านมาเนี่ยนะครับ มานานพอสมควรตั้งแต่ผมเริ่มทำโกโก้มานะครับ แล้วท่านก็ศึกษางานผมติดตามงานการทำงานของผมมาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะครับ คือคุณสุประจักษ์นะครับ ก็ มีประสบการณ์การทำงานในไร่สวนใหญ่ ๆ มานะครับ มีการอบรมมีการให้ความรู้ต่างๆนะครับ เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ คือประเทศ อิสราเอลคือไปทำงานที่นั่นมานะครับ ผ่านระบบการทำงานคืออิสราเอลเราก็รู้ๆอยู่ครับว่า พืชที่ปลูกอิสราเอลได้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ คือพื้นที่ทะเลทรายนะครับ เรามาดูแลเรื่องของ ส่งเสริมแล้วก็การให้คำแนะนำในประเทศไทยเรากลับมาใช้ในกระบวนการทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ระบบน้ำนะครับ พัฒนาระบบน้ำมาเป็น 10 ปีนะครับทำมานานมากนะครับ แล้วก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้แหละครับ แล้วก็มาจับในเรื่องของตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับ ที่มาจะทำให้ช่วยในเรื่องของแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินนะเรื่องของน้ำนะครับ ดินเค็มดินเปรี้ยวนะครับ น้ำดินน้ำเค็มน้ำเปรี้ยวนะครับ ซึ่งไม่ได้ไปแก้ปัญหาใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆมาเยอะแยะมากมายครับนะครับ ไปติดตามดูนะครับ ก็คือตัวนี้ครับก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ใช้ก็คือตัวนี้นะครับอัลตรากรีนนะครับอัลตรากรีนนะครับ ลองไป search ดูนะครับนี่ครับ ดูสแกนดูนะครับใน Facebook ก็มีเบอร์โทรก็มีครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยนะฮะอัลตรากรีนนะครับผลิตภัณฑ์ดูแลดินนะครับของบริษัทเมเจอร์เวนเจอร์จำกัดนะครับมีประสบการณ์การทำงานมาเยอะพอสมควร ซึ่งวันนี้คุณ สุภจักรซึ่งอยู่ในกลุ่มของผู้ปลูกโกโก้ของเรานะครับ ติดตามงานแก้แล้วเจอปัญหาของ คนในสวนนะครับในกลุ่มนะครับที่เจอปัญหาเรื่องของแอนแทรคโนสนะครับเชื้อราไฟทอปเทอร่าอะไรต่างๆนะครับ ที่เอามาแชร์ประสบการณ์กัน ก็เลยอดทนไม่ได้นะครับว่า ช่วยกันเถอะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหามากมายและบานปลายเพราะว่าได้ไปแก้ปัญหาทางพืชหลายๆ พืชไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสวนยางทางภาคใต้ที่เกิดปัญหาเรื่องของยางใบร่วงยางมี ผลกระทบนะครับ อันนี้คนที่กลุ่มที่อยู่ในเรื่องผู้ปลูกยางนะครับ ทางภาคใต้น่าจะรู้นะครับ เพราะว่าถูกเชิญคุณสุภจักรถูกเชิญไป แก้ปัญหาเรื่องนี้ตอนนี้กำลังได้ประสบ ผลดีขึ้นนะครับ แก้ปัญหาได้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเรื่องโกโก้นะครับถ้าติดตามงานมานะครับ ก็เห็นว่ามันมีปัญหาพวกนี้ขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องดินเรื่องอย่างที่ผมเกริ่นมานะครับอ่ะมาดูผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ เป็น หลายๆคนเห็นแล้วก็จะตกใจนะครับว่าอุ้ยค่ามันเยอะขนาดนี้ใช่ไหมครับ นี่นะฮะแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ 98.5% เนี่ยเป็นพืชต้องการมากนะครับโดยเฉพาะพืชที่มีไม้ผลนะครับถ้าใช้ตัวนี้นะครับจะทำให้ ผลผลิตหรือว่าขั้วเหนียวทำให้ขั้วผลผลิตดีขึ้นนะครับติดดอกติดการผสมเกสรดีขึ้นนะครับถ้าใครเคยติดตามคลิปผม จะเห็นอยู่นะครับที่คนเอาไปใช้นะครับตอนนี้มีแคลเซียมไม่น้อยกว่า 38% เลยนะครับ นอกจากมีแคลเซียมคาร์บอเนตถึง 98.5 แล้วมีแคลเซียมถึง 31% นะครับพืชนำไปใช้นะครับ ปรับความเป็นกรดเป็นด่างได้ 8.5 ถึง 10% เอ้ย 10 นะครับไม่ใช่ 10% นะครับมีแมกนีเซียมอยู่ 0.8% นะฮะ นะครับ หลายๆที่เขาจะเอาไปใช้นะครับผมก็ จะให้ดูนะครับดูผลงานนะครับสามารถที่สแกนสกรีนเข้าไปดูใน การใช้งานได้นะครับเห็นไหมฮะสแกนดูคลิปนะครับมี YouTube ดูต่างๆได้ด้วยนะครับ นี่ได้อ้างอิง องค์กร อาหารและการเกษตร แห่งสหประชาชาติแล้วนะครับคือ พืชนะครับจะนำไนโตรเจนไปใช้ได้นี่ต้องดูที่ค่า pH ครับเห็นไหมฮะ ค่า pH ต่ำนะครับเช่น 4.5 นะครับจะได้ใช้ไนโตรเจนไปใช้ได้แค่ 30 ฟอสฟอรัส 23โพแทสเซียมนำไปใช้ได้ 33% pH ขึ้นปรับขึ้นมาอ่านดูตามนี้นะครับแต่ถ้า pH อยู่ที่ค่ากลางๆนะครับก็คือ 6-7 เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ จะนำไป ธาตุอาหารไปใช้ได้ เป็น 100% นะครับเป็น 100% เพราะนั้นสิ่งที่ต้องรู้ ก่อนที่จะนำไปใช้คือค่า pH ของดินและน้ำของสวนเรานะครับเครื่องมือเครื่องไม้ ควรจะมีนะครับ ปริมาณการใช้ถ้า pH ดีก็จะใช้ต่ำเห็นไหมฮะถ้าเป็น pH สูงก็ต้องใช้สูงเพราะตัวนี้จะเป็นตัวปรับคุณภาพของน้ำและดินด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ข้อควรระวังนะครับไม่ควรผสมอัลตรากรีน สารกับสารกำจัดวัชพืชคือคุณประสงค์จากแนะนำว่านะครับไม่ควรเอาไปใช้ผสมกับอย่างอื่นเลยนะครับให้ใช้ตัวนี้เพียวๆดีกว่านะครับ หากมีการใช้กับตัวสารกำจัดวัชพืชนะครับควรเว้นระยะ 2 สัปดาห์เพราะมันจะดูดซึมไปใช้นะครับมันจะกลายเกิดปัญหากับพืชนั่นเองนะฮะ วัดค่าดินให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำไปใช้วันนี้ผมจะขีดทางใบนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของแอนแทรคโนสของ โกโก้นะครับ 4-5 ต้นที่ปลูกข้างบ้านนี้ข้างหน้าผมจะไม่ฉีดนะครับซึ่งจะเอาไปเปรียบเทียบว่าถ้าเราฉีดพวกนี้แล้วต้นพวกนี้แล้วนะครับ ติดตามงานครับหลัง 7 วันมันจะมีปัญหาอะไรยังไงมีความแตกต่างไงเมื่อเช้านี้นะครับตัดกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมต้องย้ำนะครับก่อนที่จะทำพวกนี้นะครับการให้ปุ๋ยการให้โมนนะครับควรแต่งกิ่งแล้วก็ให้น้ำก่อนจะดีมากนะครับเพราะเหตุผลอะไรฮะเหมือนเราจะซักผ้าครับ เสื้อผ้าขาดนะครับถ้าเราไป ให้ปล่อยให้มันขาดไม่ซ่อมบำรุงก่อนนะครับ มันก็จะมีปัญหาเรื่องไปซักแล้วก็ยิ่งขาดไปเพิ่มขึ้นเพราะนั้นเช่นเดียวกันครับเราต้องแต่งให้เหมาะสมก่อนครับให้น้ำเป็นตัวทำละลายนะครับตัวที่พืชจะนำไปใช้ได้เพราะนั้นให้น้ำก่อนเพราะตอนนี้เวลาที่ผมจะฉีดคือตอนเที่ยงคุณสุภจักรบอกว่าฉีดได้ทุกเวลานะครับฉีดได้ทุกเวลานะครับ เพราะนั้นช่วงเวลาเที่ยง ฝนไม่ตกผมเลยต้องรดน้ำก่อนรดน้ำเปียกชุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะขีดทุกส่วนของต้นเลยนะฮะ นะครับตัวนี้ลักษณะนะครับเป็นพืชตัวเป็นตัวทดลองนะครับตัวนี้ปริมาตรคือ550 ซีซีนะครับเป็นตัวอย่างทดลองมาส่งมาให้ใช้นะครับเป็นตัวอย่างทดลองห้ามขายเห็นไหมฮะห้ามจำหน่ายเห็นบอกนะครับแคลเซียม 38% เห็นไหมฮะ 3-5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรโอ้โหใช้ประหยัดมากครับ ใช้ประหยัดมากๆครับประหยัดจริงๆนะฮะ ราคาก็ไม่แพงหรอกครับนะครับราคาผมไม่เกินนะครับดูคุณภาพไปก่อนนะครับวันนี้ผมจะทดลองนะครับส่งไปให้คือตัวนี้ได้ส่งไปให้20สวนที่ถูกคัดเลือกไม่ใช่คัดเลือกครับคืออาสานะครับ ที่พันกว่าสวนทั่วประเทศนะครับในกลุ่มมีคนอาสาเอาไปใช้ผมได้ติดตามใน20สวนที่นำไปใช้ด้วยเหมือนกันนะครับมีทั้งสวนที่เพิ่งปลูกใหม่สวนที่ปลูกไปนานแล้วสวนที่เจอปัญหานะครับเราจะติดตามหลังจากการใช้เหมือนกันครับ1ปีฉีดครั้งเดียวก็ได้นะครับถ้าใครขยันก็ฉีดทุกเดือนครับแต่ปริมาณอย่าเข้มข้นจำไว้เสมอครับอะไรที่ให้เกิน แก้ปัญหายากให้ขาดยังแก้ได้ง่ายกว่านะครับอย่าอัดเกินนะครับตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับ 3-5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรมีปริมาตรการใช้นะครับอยู่เนี่ยนะครับบอกไว้ว่า ใช้ 5 ลิตรต่อไร่นะครับแต่ถ้าหาก pH นะเห็นไหม หาก pH สูงก็ใช้ในอัตรา pH พอดีนะครับไม่ทราบค่า pH ก็ใช้อยู่นะครับอัตรา 5 ลิตรต่อไร่นะครับเห็นไหมจะไม่ให้ใช้เยอะเห็นไหมฮะ ถ้าใช้เยอะเราไม่ทราบค่า pH เห็นไหมถ้าเกิดมันเกิดปัญหาครับก็เรียกว่าเกินเห็นไหมครับเราระมัดระวังนะครับผสมน้ำ80 ถึง 100 ลิตรต่อไร่เห็นไหม ผสมอัตราผสมน้ำ ผสมน้ำอัตราเห็นไหมฮะ5 ลิตรต่อน้ำ100 ลิตรนั่นเองพูดง่ายๆนะครับเห็นไหมนะครับประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมก็จะมาใช้นะครับน้ำผมเตรียมมาเรียบร้อยเครื่องนี้ใช้น้ำอยู่8 ลิตรนะครับ มีน้ำอยู่ใช้น้ำอยู่8 ลิตรเพราะนั้นผมจะผสมตัวนี้เข้าไปผมไม่ใช้เครื่องวัดนะครับใช้อยู่กับปริมาณมันจะเข้มข้นนะครับเหนียวหนืดนะครับเหนียวหนืดเป็นสีขาวนะครับขีดไปก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับแคลเซียมจะเป็นสีขาวอยู่แล้วนะครับ นะมาทดลองกันเลยครับ ก็จะทำคลิปยาวๆไปเลยทั้งกระบวนการฉีดด้วยนะครับ น้ำเต็มอยู่แล้วนะครับน้ำเป็นน้ำประปาที่ผมพักไว้นะครับ เหมือนทุกครั้งนะครับน้ำประปาเขย่าก่อนนะครับเขย่าเพื่อให้สารมัน ที่ตกตะกอนอยู่นะครับ ใช้นะครับ โอเคกะเอานะครับก็คือ8 8 5 40 40ตัวนี้มัน100 150นะครับ150เพราะนั้น ก็จะใช้อยู่ประมาณสัก 1 ใน 3เนาะนะครับใน3ของปริมาตรนี้นะครับ8 5 40นะ ฉีด ก็อาจจะฉีดไม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เหลือไว้ก็จะไปฉีดบางส่วนของต้นไม้อื่นนะครับเพราะมันใช้ได้ทุกต้นไม้นะครับนะฮะ นะครับดูปริมาตรก็คือ1 ใน 3นะครับผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับเนาะ เทลงไปนะครับ ปึ๊บ ยังไม่ลงมาถึงนะครับ อีกนิดนึงครับ8 ลิตร โอเคครับเดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินไปนะครับโอเคแล้วนะฮะ ก็ปิดฝานะครับ ตัวอย่างทดลองนะครับติดตามนะครับอีก7 วันเนี่ยผมจะมาดู ครั้งหนึ่งวันนี้วันพุธนะครับวันพุธหน้านะครับหรือวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูอีกทีนึงนะครับติดตามผมอีกทีนึงครับเป็นการรีวิวนะฮะ ถ้าใช้ได้ดีนะครับผมว่าได้ไปช่วยกับพี่น้องที่ทำสวนทำ ทุกพืชนะครับเอาไปใช้ได้เยอะเลยนะครับจริงๆมันใช้ได้ดีนะครับกรมการเกษตรอย่างศรีตรังเขาเอาไปใช้นะครับ เนาะ โอเคครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแบตเตอรี่นะครับก็เปิดนะครับชาร์จแบตนะครับ มันจะมีตัว นั่นอยู่แล้วนะครับเห็นไหมมีตัววัดค่าแบตอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนิดนึงครับ เมื่อเช้านี้ก็ยังเห็นไหมฮะ หวนยุงกินนะครับผมยังไม่เอาไปทิ้งนะครับเอามาประกอบภาพนะครับ โอเค นั่งฉีดอย่างนี้เลยครับมานะครับพ่นไปเลยครับ ทุกส่วนนะครับ รอบโคนด้วยนะครับ ใต้ใบบนใบได้หมดครับจริงๆปากใบอยู่ด้านใต้นะครับ มันไหลลงมานะครับอันนี้ฮะคือป้องกันเชื้อราตามลำต้นด้วยนะครับดอกตัวนี้แคลเซียมนะครับมันจะไปช่วยในเรื่องของการให้ติดดอกแล้วก็ทำถ้าดอกติดตูมอยู่ดอกตูมอยู่นะครับก็จะทำให้ ผสมเกสรได้ดีเกสรแข็งแรงขั้วเหนียวนะครับ ใช้ได้ทั้งมีลูกมีไม้หมอยผลติดผลอยู่แล้วก็ใช้ได้นะครับ นะฮะอันนี้คือถามเจ้าของผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มีแคลเซียมสูงนะครับ ฉีดนะครับ ใบผมไม่ทิ้งนะฮะตอนนี้ใบผมก็จะมาเหยียบย่ำเห็นไหมมันเริ่มย่อยนะครับเริ่มย่อยฉีดไปทุกพืชนะครับ ประมาณนี้ต้องฉีดเข้าไปใต้ใบบนใบก็ได้นะครับฉีดไปครับ8 ลิตรน่าจะพอนะครับ โอเคครับประมาณนี้คร่าวๆผมได้ขีดทุกต้นนะครับ ก็จะทำให้ดูว่าวิธีการฉีดประมาณนี้ใต้ใบรอบโคนนะครับ รอบโคน ตามต้นนะครับตามไม่ให้จับด้วยนะครับจริงๆผม ไม่ได้ใส่ตัวจับใบนะครับตัวนี้มีแคลเซียมมันก็ไหลลงมาเห็นไหมถ้าขีดมามันก็จะไหลลงมาหารอบต้นบริเวณต้นทรงพุ่มต้น ซึ่งมีราก ของพืชนะครับรากของโกโก้เนี่ยมันกระจายอยู่ตามทรงพุ่มอยู่แล้วนะครับรากฝอยที่มันรากหากินรากแขนงนะครับเนาะ โอเคครับตามนี้นะครับลองไปฉีดแล้วก็ติดตามดูนะครับสำหรับสวนที่นำไปทดลองใช้นะครับก็จะรีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับสวัสดีครับทุกคนครับ